สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Love Lovetaurant ค่ะ วันนี้สาวสวยเสียงดีมาอยู่ข้างๆเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องวี วิโอเลตค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาวสวยน่ารักขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวถามก่อนว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้มีซิงเกิลปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าอยากฟัง
อยากฟัง อยากฟัง
ค่ะ
อยากฟัง
อยากฟังอยากฟังต้องได้ฟังค่ะ
<laughs> อยากฟังต้องได้ฟังอ่ะ แล้วก็นอกนั้นภาพยนตร์ล่ะ
<laughs> ก็มีคุยคุยแต่ว่ายังไม่ได้ยังไงอ่า
ละคร
มีตอบตกลงซีรีส์ไปเรื่องหนึ่ง
แต่ว่ากำลังจะเริ่มถ่ายใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายแต่คือภายในปีนี้ได้ดูแน่นอน
ค่ะ
วันนี้นะคะจะทำเมนูเป็นเมนูวุ้นเส้นผัดแหนม แต่น้องบอกว่าน้องอะทำอาหารไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ
ใช่ค่ะทำไข่เจียวยังไม่ค่อยแบบแม่น
เหรอ แล้วใครทำที่บ้านคุณแม่คุณพ่อ
ส่วนใหญ่ซื้อกินข้างนอก
สบายใจแล้ว <laughs> แล้วแบบว่าตอนแรกเริ่มแรกเลยคือเราเด็กๆเราชอบร้องเพลงแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบโตมาแบบถูกเปิดเพลงกับดิสนีย์อะค่ะ
เป็นแบบเด็กๆเลยการ์ตูนนู่นนี่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ โอ้ยร้องได้คือเมื่อก่อนมันจะมี
ทุกเพลง
เกือบทุกเพลงยังไม่ทุกเพลง
อุ้ย
<laughs> แต่คือมันจะมีพวกวิดีโอ sing-along ค่ะตอนเด็กๆแล้วเราก็จะดูแบบวิดีโอ sing-along แล้วก็จะร้องตาม
หรอแล้วใครบอกว่าเราแบบเสียงเพราะคนแรก
ใช่
ที่แบบเฮ้ยเลิศเลยอ่ะคุณแม่คุณพ่อ
ไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะเป็นแม่กับพ่อเนี่ยอวยลูกตัวเอง
<laughs> คุณพ่อเป็นฝรั่งด้วย
<laughs> ใช
เราเห็นนะคุณพ่อก็น่ารักนะ
่ <laughs>
แต่ว่าก่อนที่จะประกวดอ่ะเคยถ่าย MV ด้วยหรอ
เคยถ่ายมาก่อนใช่ค่ะ
ไปถ่ายได้ไงตอนนั้นคะ
เหมือนก็เดินสยามแล้วมีแมวมองเนี่ยแหละแบบ
เฮ้ยทำไมเด็กทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ พี่อ๋อมไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยพี่อ๋อมไปเดินตรงถนนศรีอยุธยาไม่เกี่ยวกันเลย
จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ
แล้วแบบใช่อยู่ดีก็มีแมวมองไอ้ตรงนั้นอ่ะมาเจองงเหมือนกัน
มาเจอใช่ไหม แต่ว่ามันคือมันไม่ได้ทำเยอะอะค่ะมันเป็นแบบเหมือนตัวประกอบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
กรุบกริบ
ใช่ค่ะไม่ได้เป็นแบบนางเอก MV มาเป็นนางเอก MV จริงๆคือตอนแบบ
เข้าวงการแล้ว
ปีหนึ่งที่เขาแบบว่าเขาหานางเอกอยู่พอดี
ของใครอ่ะ
ที่จะมีหลายๆวงร้องด้วยกันมีวงเล้าโลมเหมือนเป็นอ๋อชื่อ Lego Project
อืม
ใช่แล้วก็ได้ไปเล่นเป็นนางเอกแล้วตอนนั้นแบบเพิ่งกลับมาจากทะเลแล้วตัวไหม้มาก
ดำเลยแดง
<laughs> จะแดงๆอยู่ใน
อืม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 
MV <laughs> ค่ะก็มีแค่นั้นนะคะ
แล้วก็เราก็เลยมาประกวด The Voice
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาประกวดอะตัวเอง
ประกวดใช่ไหมก็เหมือน
อืม
พอเข้ามหาลัยแล้วแบบเสียความมั่นใจในการร้องเพลง
ทำไมอะ
คือเหมือนในคณะทุกคนร้องเพลงได้หมดเลยอะแล้วมัน
เราเพราะด้วย
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบเอ๊ะหรือเราร้องไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
นี่เราคิดเองปะเนี่ย
คิดเองคือแบบมันเหมือนเป็นแบบ issue ของความมั่นใจมากๆอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอเราคิดว่าเราร้องไม่เพราะปุ๊บเราก็เลยแบบเออแบบไม่ค่อยมั่นใจแต่เราก็ยังเชื่อในตัวเองอยู่หน่อยๆ
ว่าเราเพราะนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบ
เออเพราะว่าแม่เราก็บอกเพราะพ่อเราก็บอกเพราะ
ใช่แต่ก็เคยแบบเราก็เคยร้องแบบประกวดของโรงเรียนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้พองั้นปุ๊บเราก็เลยแบบไม่มั่นใจก็เลยแบบ
อืมอืมอืม เออเริ่มไม่มั่นใจละ
ลองไปประกวดดีกว่าแต่ไม่ได้บอกใคร
อ่า ไม่ได้บอกใครด้วย
ก็ลองไปแบบ
ไม่ได้บอกเพื่อนด้วยเหรอ
เพื่อนสนิทอะรู้แต่ว่าไม่ได้ใช่ค่ะพอไปปุ๊บก็แบบเออถ้าไม่เข้ารอบก็ไปแบบเงียบๆจบ
อ่าแต่คนอื่นๆไม่ได้รู้ เออไม่ต้องบอกใครละ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเข้ารอบก็เออเออดีสนุกดีมั่นใจเออฉันก็คงร้องไม่แย่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยค่ะก็ออกมาอย่างที่เห็น
อยากเป็นอะไรอะตอนเด็กอะ
งงๆ ตอนเด็กอยากเป็นแบบนักร้องเนี่ยแหละ แต่ว่าทีนี้มันเหมือนแบบพอเริ่มโตมันก็เหมือนโดนเพื่อนล้อว่าอยากเป็นนักร้องอ่ะมันดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อืม โอ๊ย ทำไมเหมือนพี่อ๋อมเลย
ใช่ป่ะเราก็เลยไม่กล้าบอกเขาเราก็จะเก็บไว้ในใจแล้วเราก็แบบเริ่มอยากเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ของเรามาเรื่อย
อ่าอันนี้อยากเป็นนักร้องใช่ไหมสกาวอยากเป็นนี่อยากเป็นดารา <laughs> แล้วบอกว่าเพื่อนๆคุณครูถามบอกว่า
ๆใช่ไหมเขาจะแบบเหมือนดูถูกหน่อยๆอ่ะเออ
เออแบบ สกาวใจอยากเป็นอะไรคะโตขึ้นมา ในใจอยากเป็นดารานะ สถาปนิกค่ะ <laughs> แต่ว่า
<laughs>
เออสถาปนิกค่ะแต่ไม่ได้อยากเป็นนะแต่อยากเป็นดาราไงแต่กลัวเพื่อนล้อ
ใช่แต่เราแบบ ใช่เหมือนกันเคยตอบไปแล้วแล้วเหมือนเพื่อนก็คงหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ อยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องเหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กผู้หญิงด้วยกันจะแบบหมั่นไส้หน่อยๆ
จริง
ใช่หนูก็เลยแบบ
อันนี้เชื่อเลย
หนูก็เลยไม่พูดออกไปก็เลยเก็บไว้ในใจลึกๆจนมีโอกาส
เก็บไว้ในใจจนแบบเห็นไหม อยากเป็นจริงๆ <laughs> ของพี่อ๋อมก็ไปประกวดเหมือนกันประกวดตอนนั้นถ่ายโฆษณาแล้วน้องชอบไหมคือเข้าวงการปุ๊บเป็นไงมั่ง
<laughs> สนุกค่ะแบบว่าคือวีอะชอบแบบในตัวเนื้องาน
อืม
คือเหมือนอย่างร้องเพลงเราชอบอยู่แล้วเราชอบ
เออ
แล้วเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบมันก็ดีแล้วอย่างการแสดงวีก็ไม่เคยรู้มาขนาดนั้นว่าวีชอบแต่วีก็รู้สึกแหละว่าวีจะชอบ
อืมใช่ <laughs> วิวีจะชอบอืม
คืออย่างแบบปกติเด็กๆเขาเรียกกันว่าเล่นพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย
อุ้ย
แล้ววีอ่ะจะแบบ
เราเล่นเป็นใคร
เล่นหนัง เราเล่นหนัง <laughs> ไม่เรียกเล่นพ่อแม่ลูก
<laughs> เราเล่นหนังอยู่เอ้ย
ใช่ค่ะแล้วแบบตอน
มีจินตนาการสูงมากเลยอะวี
แล้ว แล้วตอนเริ่มเรื่องตอนเริ่มเล่นกับน้องอย่างเงี้ยตอนเริ่มเรื่องจะต้องแบบเปิดมาต้องมีแบบเปิดตัวละครจะต้องแบบ
อืม เออ
freeze แล้วก็แบบ คิดคิดแบบว่า background ของตัวละครตัวเองกันแต่สนุกมาก
เออเออ แล้วอยากเล่นเป็นบทบาทไหนบ้างถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มาเล่นหนังหรือละคร
คืออย่างตัวละครตัวหนึ่งที่หนูชอบมากแล้วหนูรู้สึกว่ามันน่าเล่นมากอะค่ะ
คือ
คือแบบผู้หญิงในเรื่อง The Girl with the Dragon Tattoo อะเป็นแบบตัวละครที่ dark dark โหดๆเลยอะค่ะ
ก็เนี่ย
เป็นคนแปลกๆอะมันลึกมากจนหนูเลยรู้สึกว่ามันน่าลองอะไรอย่างงี้
อ๋อ คือไม่ใช่เหมือนเราเอางี้ดีกว่าคือชอบเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนตัวเองใช่ปะล่ะ
ใช่ค่ะ
ลองผัดไหม
ให้หนูลองช่วยอะไรไหมคะ
เออเออใช่หนูลองผัดผัดเลยเดี๋ยวพี่กาวใส่
อ่ะผัดใช่ไหม
เล่นหนังกับร้องเพลงอันไหนยากกว่ากัน
คนละอันนี้ทำให้แตกอะค่ะ
เพลงเออเออแตกเลยใช่ใช่งั้นแหละ
มันคนละอย่างกันนะคะ
มันไม่เหมือนกันเนาะ
อย่าง เอออย่างตอนเนี้ย คือได้เรียนรู้มาว่าสิ่งที่ยากของการร้องเพลงอะ
อืม
ไม่ได้ร้องไม่ได้อยู่ในส่วนที่ร้อง
คือ
อยู่ในส่วนโชว์
อ๋อบน on stage เนาะ
ว่าเออใช่ว่าเราจะ entertain คนยังไง
อืม
จะทำให้โชว์ออกมาเป็นยังไงตรงเนี้ย
อืม
คือซึ่งเวียงยังแบบไม่ค่อยเข้าที่ก็พยายามอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ใช่คนพูดเก่งแบบบนเวทีด้วยอะค่ะ
อ๋อมันจะต้องมีเขาเรียกว่า entertainer
แล้ววีไม่สวน
<laughs> วี
เป็น feel แบบว่าเป็นคนพูดน้อยๆมาร้องๆแบบอารมณ์
ไม่เชื่อ
feel feel อะไรเงี้ยค่ะ
เราเชื่อว่าวีมีเพราะว่าวีมีจินตนาการสูงในเรื่องการเล่นภาพยนตร์ <laughs> ไม่ใช่พ่อแม่ลูก
ใช่
เสร็จแล้ว
แล้วก็ส่วนหนังอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันยากตรงที่ว่าเราต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราใส่จานแล้วเดี๋ยวไปนั่งทานแล้วพูดคุยกันต่อเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ช่วงหน้านะ เสร็จแล้ว
เย
ชิ้มชิมชิม ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ
อืม
จริงเปล่า
จริงๆอันนี้จริงๆชอบฝรั่ง
สเปคเป็นยังไง อืม
อืมแบบเรียนรู้มาว่า แบบ no offense นะแต่ผู้ชายไทยค่อนข้างแบบงี่เง่า
อืม
อืม
เท่าที่เคยรู้จักเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับแบบเพื่อนๆที่มีแฟนอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยทำไมแบบผู้ชายไทยถึงแบบคิดเล็กคิดน้อยจังนิสัยเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่าอ่าเพราะเราเป็นคนแบบชอบแบบแมนแมนคุยกันดีกว่าอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะอืม
อืม แล้วหน้าตาต้องหล่อไหม
ต้องไม่ต้องหล่อค่ะแต่ต้องรู้สึกว่าเราดึงดูดแบบ รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์
อ่า มี character ชัดเจน
เออ อ่าอ่าค่ะ
อืมอืมอืม
หลายๆครั้งวิก็จะแบบเหมือนเวลาไปไหนเงี้ยแล้วเจอฝรั่งเงี้ยแล้วก็ชอบเอ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
พูดกับเพื่อนอยู่ได้ว่าแบบหล่อมากหล่อมากเพื่อนแบบจีบเลยไหม
เออ เออ <laughs> แล้วแบบผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนมันโอเคไหมอ่ะเคยไหม วี
ก็ไม่ก็คืออันนี้คือเรียนรู้มาว่าคือจริงๆวีมองว่าการผู้หญิงจีบก่อนอะไม่ผิด
อืม
เพราะไม่งั้นอะถ้าเราอยู่เฉยๆมัวแต่อย่างนั้น <laughs> เขาแบบไปไหนตอนไหนแล้วแบบมีคนมาแย่งไปแน่
<laughs> ฉะนั้นเราก็ต้องก่อน
ๆคือเราไม่ต้องเข้าไปจีบแบบจนน่ากลัวดิเราก็ต้อง
เออก็แบบไปเนียนๆไปแบบเอ้ยทำไรอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดหรอก เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกอะมันก็โอเคแหละเราก็เป็นเพื่อนๆกันเนียนๆกันไปก่อนไงคุยๆกันไป
<laughs> อืม
โอเคนะ
คือวีรู้สึกวีไม่สามารถชอบใครได้ตั้งแต่แรกมันต้องแบบ
คุยเรียนรู้
ใช่ค่ะ
อืมเคยอกหักไหมอะ
คือ
เฮ้ย
<laughs> ทำไมจะไม่เคยเราเป็นแบบเออ ปกติมนุษย์ไง
แล้วแบบเขาบอกเลิกเหรอหรืออะไรไงหรือเราบอกเลิกเขา
ใช่ เขา บอกเลิกเรา แล้วก็ นอกใจเราแบบหลายทีมาก
โอ้ย แล้วเราก็ให้อภัยเหรอ
<laughs> ใช
เฮ้ยทำไมเธอเป็นคนอย่างเงี้ยวีเวลเรด
่ <laughs> โหยวีเรียนรู้นานวีแบบนานมากเลยนะกว่าวีจะเรียนรู้ว่าจะต้องรักตัวเองแบบ
อืม
ติดอยู่เงี้ย2 ปี
เหรอ
เออเขาแบบ take it for granted แล้วเรายังแบบอยู่เป็นของตายให้อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมแล้วเรารู้สึกแบบต้องรักตัวเองแล้วคนรอบข้างก็แบบ
เออ
เฮ้ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งก็แบบเดินออกมา
เออ เดินออกมาเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเออเขาเราถ้าเกิดแฟนเราเหมือนแบบชอบมาจุกจิกจู้จี้คอยตามคอยอะไรอ่ะ
อยู่ยากมากอย่างเงี้ยคือเนี่ย
ไม่ได้เลยอ่ะเหมือนกัน
นี่คือนิสัยแบบของผู้ชายไทยอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
ที่มาแบบไปไหนอ่ะทำไมไม่กลับอ่ะ
อืม คือวีอะรู้สึกว่าโอเควีบอกได้ไปไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่วีไม่ใช่คนรายงานตลอดเวลาว่าแบบ
อืม
เออจะไปแล้วนะเดี๋ยวกลับเวลานี้นะซึ่งแบบบางทีวีก็รู้สึกว่าวีอยากไหลแบบอยากอยู่ต่อหรือแบบมันก็มีความ
อืมอืม อืม เออ
random ว่าแบบอยู่ๆเพื่อนแบบไปไปปะเราก็อ่ะไปไปดีอะไรเงี้ยใช่แล้วเราแบบการที่เราแบบ
เออไปเออ
พอเป็นแฟนคนไทยเงี้ยเขาแบบเฮ้ยทำไมไม่บอก
ฮะ
อ้าว ก็นี่ไงบอกอยู่แต่แบบ
เออเออ
ก็ไม่ได้ plan อะไรเงี้ย
เออเออ
ซึ่งมันจะมีความแบบอย่างนี้อยู่แบบ
อืม
ในผู้ชายแบบอายุเท่าๆวีนะเออ
อืมอืมถ้างั้นก็ต้องคบแบบคนอายุเยอะกว่านิดนึง
นั่นแหละ อืมคิดว่านะไม่รู้เหมือนกันต้องแค่คิดว่าต้องแบบต้องเป็นคนที่โตพอสำหรับวี
อืม <laughs> อืมถ้าเกิดสมมติว่าเอออย่างเงี้ยเราเลิกกับแฟนแฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นเพื่อนกันไหม
ค่ะ เป็นได้หมดเลยใช่
เป็นได้ไว้ได้หมดเลยที่ผ่านมาก็เป็น
ที่ผ่านมาเป็นแฟนแบบแฟนเก่านี่เป็นเพื่อนกันหมดเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วเรามีแฟนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็ ไม่ว่าอะไรเนาะ
ไม่ว่าอะไรค่ะ
แต่เราปรึกษาไหมคะปรึกษา เวลาเลิกทะเลาะมีปัญหา
ใช่ ก็มีปรึกษาบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาก็อยากรู้แหละเพราะแบบก็อยากให้คุยคือก็เลี้ยงเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าจะคอยปรึกษาเรื่อยๆเขาก็อยากรู้ว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้าง
อืม อืม อืมอืม เออ เลือกปรึกษาใครมากกว่ากันคุณพ่อหรือคุณแม่
แม่ค่ะ
จริงเหรอแต่ดูสนิทกับคุณพ่อเหมือนกันเนาะ
อืม ก็สนิททั้งคู่อะค่ะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องแฟนก็จะคุณแม่
ใช่เขาก็จะแบบเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
<laughs> อืมแล้วเราเข้าวงการมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะคือก็ต้องมีแบบคนเข้ามาหาเราแบบมาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอะ
คือวีอะไม่มี sense รู้ว่าแบบ
ว่าเขามาชอบ
เออ
อืม
คือเหมือนบางคนอะมันชัดมากแล้วเราจะรู้สึกแบบโว้โวโวแบบหนีเลยอะแต่คนไหนมาเนียนๆอย่างเงี้ยวีจะไม่รู้ตัววีจะแบบ
อืม เออ
อ๋อเหรอก็คุยแบบ nice ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆแบบเขาจะเริ่มแบบเยอะขึ้นของเขาเองแล้วก็อะแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ถ้าเกิดไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
<laughs> ใช่ค่ะอืม
อืม จะไม่ให้ จะบอกตรงๆไหมสมมติเราไม่ชอบคนเนี้ยแต่เขายังจีบอยู่เงี้ย
ก็ถ้าเขาจีบแบบชัดเจนอะเราก็จะบอกเลยว่าไม่ชอบแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเนียนๆเราก็จะไม่แน่ใจว่าแบบอ่ะสรุปคือยังไงแล้วเราแบบถ้าเราไปพูดว่าแบบ
อืม บอก
เออเนี่ยอย่าจีบเรานะไม่ชอบแล้วถ้าเขาไม่ได้จีบล่ะเราก็แบบเออเราก็จะรู้สึกแบบ
เปล่านี่ หน้าแตกนะ
เออเออ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะแบบ
<laughs> นิ่งๆไปก่อน
นิ่งๆก็แบบเหมือนถ้าเขาพิมพ์มาก็ตอบเป็นมารยาทหรือแบบบางทีก็รีดแล้วไม่ตอบก็แล้วไปแล้วแต่
อืมลิ้นแล้วไม่ตอบเหมือนเคยเจอเลย <laughs> เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวจะไปทำของหวานให้ทานแต่ว่าสามีพี่อ๋อมทำให้ทาน
นี่ไงเห็นรูปเมื่อกี้เดินดูรูปอยู่
คนนี้คนนี้ <laughs> ช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่วง Lovetaurant ของหวานนะครับผมวันนี้ผมก็ทำเมนูเป็นตัว banana roll นะครับผม โปะทับไปด้วยตัวช็อกโกแลต อันนี้คือปริมาณก็แล้วแต่ชอบผมว่าน้องๆหนูๆน่าจะชอบกัน จากนั้นเราจะ ตีไข่ เดี๋ยวเราจะนำตัวโรที่เราทำไว้เนี่ยมาคลุกกับไข่นะครับผม จริงๆแล้วเราทำตัวเมนูนี้เป็นอาหารเช้าก็ได้นะครับ แล้วก็นำลงไปทอด จริงๆเราทอดตรงนี้ไม่นานเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราทอดแค่พอไข่ที่เคลือบข้างนอกเนี่ยสุกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วของทุกอย่างเป็นของที่สุกหมดแล้วนะครับ พอเขาได้สีเหลืองสวยปุ๊บเราก็จะเอาขึ้น โรยด้วยไอซิ่งนิดนึงครับ ก็ อาจจะแต่งด้วยคาราเมลอีกนิดนึง ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมบานาน่าโรลทำง่ายได้รวดเร็วมาก
เสร็จแล้วค่ะ
เย้
เย่ banana roll
ค่ะ
ต้องลองชิม เชื่อเรื่องพรหมลิขิตปะ
เชื่อค่ะ
อืม เคยเจอไหม
ไม่เคย
<laughs> แต่พี่ผมเคยเจอนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มันน่าจะเป็นอาการปิ๊งมากกว่า
คือจริงๆมีว่า Love at first sight ก็คือปิ๊งเนี่ยแหละแต่มันแค่แบบทั้งสองคนแบบปิ๊งทั้งคู่อะแล้วมันก็
เนอะ สานต่อมา
อืม
คู่แท้มีจริงไหม
น่าจะมีแหละแต่บางคนอาจจะไม่มีคู่
อืม
เออ
เชื่อว่าบางคนไม่มีคู่น้องวีเชื่องั้นใช่
วีว่าน่าจะมีแหละเหมือนอาจจะแบบ
อืม
ด้วยความที่เขาแบบโอเคกับการที่เขาเป็นอย่างนี้เขาเลยแบบเลือกที่จะไม่มีคู่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เป็นไปได้
อืมไม่รู้อะ
อืม
แต่น่าจะมีแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ที่ระหว่างแฟนพี่อ๋อมอะทำขนมหวาน น้องก็ถามบอกว่าพี่อ๋อมเราคนที่ใช่อ่ะ เนี่ยรู้ได้ไงอะว่ามันใช่อ่ะ
คือ เอออันเนี้ยไม่รู้
เออ อืม
แต่รู้ว่าแบบอันไหนไม่ใช่อะรู้แต่อันไหนใช่อะไม่รู้
<laughs> อันไหนไม่ใช่ มันจะง่ายกว่า
อ่า ใช
อันไหนที่ใช่อ่ะมันยาก
่
เคยคบแบบนานสุดกี่ปีของน้องวี
2 ปีนะคะ
2 ปี
ใช่ค่ะ
ก็โอเคนะ
อืม
ที่เสียใจเศร้าสร้อยอ่ะ
อันนั้นแหละค่ะ
อันนั้นนั่นแหละอันนั้นแหละค่ะ
<laughs> สองปี
ใช่ 2 ปีก็เพียงพอละ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ มันสอนไง เวลาแบบ
ใช่ใช่ แต่หลังจากคนนี้มาเราก็ยังไม่ได้มีแฟนใหม่นะเรามีคุยแต่เราแบบไม่ได้ขนาดนั้นมันเหมือนแบบด้วยความที่เราเข้า
อ่า เข็ดเหรอ
คือไม่รู้ว่าเข็ดไหมแต่มันเหมือนแบบมันไม่ได้เปิดขนาดนั้นมันเหมือนเรารักตัวเองเรา
เข็ด
save ตัวเองมากขึ้น
อืมเราจะไม่กลับไปเป็นเราแบบนั้นอีกแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือแบบ แต่คือเราก็รู้สึกว่าแบบเราพร้อมที่จะแบบชอบคนนะแต่
เออ
การที่จะแบบชอบมากๆแล้วรักมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเขาต้องแบบต้องดีอ่ะ
เออ
เออมันเหมือนกับแบบเราเจอคนนี้มามันแย่อย่างนี้
อืม
เธอต้องดีกว่าคนแบบคนเก่าของฉันนะอะไรเงี้ยเออ
อืม มี
นั่นแหละก็เลยเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกว่าชอบใครอะไรขนาดนั้นหลังจากนั้น
อืม ยังไม่เจอไงอืม Love is ล่ะคะ
รักคืออะไร
อืม
วีรู้สึกว่ามันคือแบบพื้นฐานของชีวิตเลย
อืม
คืออาจจะไม่ได้มาจากแฟนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าขาดความรักอะแบบอยู่ไม่ได้อะต้องแบบมีเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ย
คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเสมอไปเออ
ใช่แล้ววีรู้สึกว่าคนที่แบบได้รับความรักที่เพียงพอเขาจะแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นคนน่ารักอะ
อืม
เออถึงมันถึงมีคำว่าแบบเด็กขาดความอบอุ่นไงเพราะเขาไม่ได้รับความรักที่เพียงพออะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของชีวิตเลยด้วยอืม
เอออืมน่ารักมากๆเลยเคยแบบว่าแบบ
<laughs>
<coughs> เรารู้สึกแบบ อยากแต่งเพลงนี้ให้กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีแต่งเพลงจีบผู้ชายค่ะ
วี
<laughs>
<laughs> วีไวเลต <laughs> จริงเหรอ
ก็แบบว่าคือเหมือนก็กับตอนนั้นประมาณ มัธยมแล้วแบบก็เป็นแฟนกันแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกแบบก็อยากทำอะไรน่ารักน่ารักให้อย่างเงี้ยก็เอออะไรเงี้ยอืม
อืมอืม อ่าก็เลยแต่งเพลง โอ้ยน่ารักอะแล้วเขาโอเคไหม
เขาก็โอเคเขาก็เขินแบบเล่นให้ฟังก็เขิน
วีอันนี้มันเป็นผู้ชายวีเป็นผู้ชายเข้าใจไหม
สงสัยวีแบบเกิดผิดเพศหรือว่าแต่วี
<laughs> เออ
ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยวีนิสัยผู้หญิงจะตายแบบ
เออ
วัดคิ้วอะไรเงี้ย
ก็โอเคแต่หมายความว่า
แต่แบบนิสัย
เออลึกๆอ่ะ
ในความสัมพันธ์ใช่ไหม่
ใช เวลาแบบเป็นแฟนอ่ะจะมีบุคลิกที่แบบแมนกว่า <laughs> เออ
ไม่รู้เหมือนกันอะก็ คงแบบว่าใช่แหละอืม
อืม ก็คงใช่แหละ
เพราะว่าทั้งที่ผ่านมาวิก็จะแบบบ่นว่าแบบทำไมแบบ ถึงได้แบบนิสัยแบบผู้หญิงขนาดนี้อะไรเงี้ยผู้ชายทำไมช่างแบบ
อืมอืม เออ
งอแงงี่เง่าอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ไปเจอผู้ชายงอแงงี่เง่าไง อาจจะเดี๋ยวต้องเจอคนที่แบบว่าไม่งอแง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะรู้เลยอ่ะอ๋อฉันเป็นผู้หญิงนี่เอง <laughs> รู้สึก
<laughs> รู้สึกแบบบอบบางขึ้นมาบ้าง
เออแบบอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเหมือนวีเป็นคนแบบดูแลตัวเองได้ไงจะไม่เคยถูกแบบเออเดี๋ยวไปส่งจะไม่มีแบบอ๋อไม่เป็นไรไปได้อะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วเขาก็จะไม่ได้ถูกกันได้รับการดูแลแบบเออเดี๋ยวขับรถไปส่งหรืออะไรเงี้ยไม่เคยมีเลย
เออเออเออ ไม่มีเลย
ใช่ แต่ว่าแบบปีเนี้ยวีแอบไปดูดวงมาหลายที่แล้วเขาบอกว่าปีนี้วีเจอเนื้อคู่แบบช่วงอายุนี้ใช่
เหรอ จริงดิ ช่วงอายุตอนนี้เลยแล้วก็คืออยู่จนแต่งงานเลยไหม
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเดือนไหนแต่ว่าแบบเป็นเนี่ย
ช่วงเนี้ย
ใช่
ช่วงปีนี้แหละอืม
ก็ เนื้อคู่อะใช้คำว่าเนื้อคู่แต่ไม่รู้นะว่าแม่นจริงเปล่าแต่แบบเขาบอกว่าแม่นนะแต่เราก็ไม่รู้เออ
เหรอ ขอเบอร์ด้วยนะ
ตอนเนี้
<laughs> เดี๋ยวไปดูด้วย
ยเจออีกเจ้าหนึ่งกำลังจะแบบลองไปดูว่าเขาจะทักอย่างนี้อีกไหม
คือแต่ไม่เชื่อใช่ไหม
ก็
ไม่เชื่อเลยพี่หอมแต่หนูไปดูอีกเจ้าแล้วค่ะ
ถ้าแต่มันสนุกนะเวลาดูดวงแบบสนุกมากเวลาเขาทักตรงแล้วแบบเฮ้ยหรือแบบไม่ตรงแล้วแบบ
เฮ้ยใช่นี่
<laughs> มั่วเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเออ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าหมอดูเนี่ยที่ทักมาว่าจะเจอเนื้อคู่ปีนี้จะตรงหรือเปล่าถ้าตรงนี้นะ
จะตรงไหม
เลิศเลยอ่ะเออใช่เลยอ่ะเนื้อคู่
ดีใจมาก แต่แบบเหมือนมันมีอันนึงที่แบบวีอ่ะจะชอบดูดวงในเว็บอันหนึ่งแล้วแบบวีรู้สึกมันแม่นกับวีมากตั้งแต่ตอนแบบวีประกวด
อืม
The Voice แล้วเขาเหมือนแบบบอกว่าเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถพิเศษที่แบบอะไรวะแบบไม่ได้คิดว่าแบบจะเป็นอะไรแล้วสุดท้ายพอมาเอ้ย
อืม เออเออ ใช่นี่
กลับมาย้อนดูแล้วแบบเอ้ยเขาเคยทักอย่างนี้นี่แล้วแบบ
เออ
ดูหลังจากนั้นมาก็แบบ
ตรงเลยตลอด
ใช่แล้วแบบว่าอย่างปีนี้ก็เป็นแบบ lucky in game มากแบบงาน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 ดีมากแต่แบบความรักยังไม่มีแต่แบบมาอีกทีตอนแบบประมาณปลายปลายปี
เออเออเออ อืม ความรักใช่ไหม
ใช่
แล้วมาอีกทีเดี๋ยวจะติดต่อไปนะถ้ามี
ถ้ามีเดี๋ยวเรียบอัปเดต
อัปเดตด่วน <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้อัปเดตผลงานแล้วกันค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้มีซิงเกิลออกมาชื่อเพลงว่าอยากฟัง
อยากฟัง
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ไปฟังกันเยอะ
รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องอยากฟังทุกวันทำไมทายถูก
ๆ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นเพลงที่หวานเลยนะ
อ่า
มันเป็นเพลงที่แบบ broken มากๆ เป็นความแบบ
อุ้ย
insecure
เหรอ
ใช่ คือจริงๆ มันคือความแบบ เราต้องจากกันแล้วนะ แต่เราขอจำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เฮ้ยมันก็เศร้าดิ
ใช่ แต่มันเป็นความสุขบนความเศร้า
โอ๊ยอยากฟังแล้วเนี่ย อยากฟังอ่ะ <laughs> นะคะก็ต้องติดตามนะคะผลงานของน้องด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ
เร็วๆนี้
ถ้ามีค่ะ
ถ้ามีแล้วก็จะมีซิทคอม
มีซีรีส์ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้ เป็นซีรีส์นะคะก็ติดตามชมได้โอ้ยผลงานเยอะมาก Lucky in Game แต่ว่า
อยาก love ยังไม่มีในตอนนี้
<laughs> ยังไม่มา <laughs> ความรักยังไม่มาวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารเป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อยชอบอยากยังอยากกินอยู่เลยยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ใช้ได้เนาะ ได้เลยได้เลยเมื่อกี้มีคนเอาไปเก็บหลายมากเลยแถวเนี้ย <laughs> โอเคค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่นะคะในรายการ Love ทดลองค่ะที่นี่เวลาเดิมวันนี้อ๋อมและน้องวีลาไปแล้วนะสวัสดีค่ะอยากฟังอ่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดสิเอาไหม
เปิด ขอขอบคุณ SKJ Travel เราไม่เคยฆ่าใครไงเราไปเล่นหนังเราต้องฆ่าคนเงี้ย
อ่า
ใช่ละ
inner ยังไง <laughs> ต้องโรคจิตนิดนึงนะ
ต้องลองจิตนิดนึง
แอบรู้สึกว่าคนที่แบบว่า เล่นแบบการแสดงเนี้ยต้องมีความจิตนิดนึงอะแบบว่าต้องหลอกตัวเองได้อะ
เป็นคนบ้าอย่างงี้ดีกว่า
<laughs> ต้องหลอกตัวเองระดับหนึ่งเลย